เริ่ม
อาบน้ำกันพี่น้อง ขณะนี้เวลาจักทุ่มแล้ว จักทุ่มแล้ว
บ่เห็น ทุ่มกว่า
สิ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง หัวแต่ตื่น กินข้าว อาหารย่อยแล้วก็มาอาบน้ำ เล่นเลอะ วันนี้บ่ได้อาบน้ำเย็น มันค่ำแล้ว เพราะว่าอาบน้ำอุ่นครับ ผมก็เลยไม่ดิ้นครับ มันไม่หนาวครับ ผมเล่นเลอะทั้งวันเลยครับ ไปเที่ยวกลับมาแล้วก็นอนหลับ นอนหลับแล้วก็บ่ได้อาบน้ำ แล้วก็เพิ่งลุกมาอาบ หัวครับ ผมชื่อสงกรานต์ครับ
ฝาก FC นำติล่ะ
ฝาก FC ติดตามด้วยนะครับ ผมสงกรานต์ครับ อาบน้ำแล้วก็หล่อเหรอครับ สบายไหมครับผม สบายครับ มันเย็น มันอุ่นเหรอลูกเหรอ ครับ ผมชอบแบบนี้ครับ ผมชอบอาบน้ำเย็น เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ